But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
มันจะพุ่งออกมาเรายังไง
ไม่ปากิโอไบโอติกโปรไบโอติกจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ดีเอาไม่หมดเอาใส่ใส่เพิ่มมันยังไม่หมด
อ๋อ
อร่อย
จะออกแทน
มันอร่อยใช่ไหมเออมันไม่หวาน
อันนี้เพิ่มรสสัมผัสไงให้มันกรอบไง
ต่อไปอะไรต่อไปอะไร
น้ำตาจะไหล
เพียวเพียวไหมเพียวเพียว
เออ
เดี๋ยวมันเป็นอันนี้
หมดถ้วยหมดถ้วยหมดถ้วย
แล้วก็ขยันด้วยอ่ะ
เอ๊ะเมส เล่
มึงจะแดกขนมหมดอ่ะ
หมดถ้วยรอบนี้หมด
ใจเย็นนะ
นี่กูล้างปาก
ถ้วย
เนี่ยแหละเล่แน่นอนกูว่า
ลื่น
หมดถ้วยคนนี้หมดถ้วย
ดูทรงแล้วเล่แน่นอน
วาซาบิวาซาบิได้ไหม
ไม่ได้มี
ถ้าฟ้าได้ฟ้าจะเอาฟ้าจะเอากระดาษชู่เช็ดเมือกมันก่อน
หมดหมด
นี่นี่กู
ฟ้องกระดาษทิชชู่
กินกับผลไม้
โอเครอบนี้หมดถ้วยเปิดไว้รอเลย
กินกับผลไม้แย่มากนะ
ทีกินได้แล้วก็เก่งเลยนะทีนี้
ใคร ใครโดนนะคนแรกมึงอ่ะไอ้คนที่ลองอ่ะอ่ะพี่เบียว
กูลองตลอดเลยอ่ะแล้วกูก็ได้ลองตลอดเลยถ้าเบนไม่โดนพี่ก็โดนอ่ะ
อ่ะก็พี่เบียว
พี่เดียว
แล้วแม่งเยอะ
หนีก็จะได้คิง
พี่เบียวพี่เบียวเป็นคนแพ้ไง
ไม่แกมันเอา
เป็นคนต่ำสุด
เมย์ลองเมย์มา
มากูได้คิงเลยนะได้คิงเลยนะคิงเลยนะ
มานี่ มานี่มาลองมาลอง
เออมาไป
เผื่อฟ้าไม่ได้เพราะว่าพี่เพียวก็ไม่ได้ฟ้าจับให้เลข
เล่เล่เล่จับกันเล่จับกัน
กูบอกแล้วอย่าจับคนแรกมันไม่โอเคหรอกเชื่อกูไหมไม่โอเคไม่โอเคเบน
ไม่รอด
วันนี้ไปไม่ถูกเลย
ไม่แน่หรอกอะไรอะไร
อันไหนของใครอันนี้ของใครพี่เพียวนี่ของใคร
นะ
ใจดีเลย
ของ
อุ้ย
เอาเป็น
เฮ้ยอันนี้ก็ซื้อมา
พี่เชลดอกอะไร
อันนี้ไม่ใช่
เป็นเลขพี่เหรอ
อันนี้เบนยาเขาไม่ให้กิน
ไม่เห็น นับนับดอกก่อนจังหวะนั้น
อ่ะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไส้กรอก
อู้ยังโชคดีโชคดี
อุ้ยแม่งแม่
เอาขอขอฝรั่งก่อนขอฝรั่งก่อนขอฝรั่งคืน
ถ้าสองคนนี้เป็นฝรั่งอีกทีนะ
ขอฝรั่งคืน
โอ้โหถ้าเบนทำหน้าอย่างเงี้ยเบนรอดแล้ว
ขอฝรั่งคืนมาก่อน
ไม่ใช่ฝรั่ง
หนึ่งสอง เอ็ดเอ็ดสองเอ็ดสองคืนมา
ไม่มันถึงเบนเบนเบนรอด
ก็ไม่มี
สิบ
ไม่มี
เฮ้ย
อืมมันอาจจะมีซอสก็ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
มันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้
ฝรั่งเอ็ดสองไม่มีใครมีเลย สิบก็ไม่มี เฮ้ยหกเก้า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 
เอาไปด้วยกับเขาได้ไหมล่ะ
รอดรอดไปสอง
อืมเอาอะไรเนี่ย
ใจไม่ดี
เขาคงนอนไม่หลับแน่เลยเมื่อคืนอ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่า
ใจไม่ดีแล้วเนี่ย
ใจเย็นอย่าเพิ่งแปด
อืม
เหลืออ่ะเหลืออยู่สาม
หัวกู มึงช่วยกูนะ
ไม่กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เหลืออยู่สาม เหลืออยู่สามยังไม่ต้องพูดเดี๋ยวค่อยคุยกัน
พี่รู้แล้ว
เจ็ด
พี่รู้แล้วตอนเนี้ยพี่รู้แล้วเมย์
หก อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะหกหกมาแล้วเหลือสองคน
พี่รู้แล้วเมย์
อ่ะ
จับมือจับมือชิงชิง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามานี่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 เอามามามา
นางงามนางงามนางงาม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอามาอย่าเดี๋ยวอย่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอามา
กูจะไม่เปลี่ยนกับอะไรได้กูไม่เปลี่ยนอะไร
ไม่มาเอามาเอา เฮ้ยยังไม่มียังไม่มี
อุ้ยหรือว่าพี่เพียวไปสี่
ยังไม่ยังไม่ยัง
มันถามดอกกูรู้เลยมันเล่นอะไรกับกู
ไม่ใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
มันเลขเดียวกันกับพี่
เดี๋ยวไม่ใช่ ถ้ามัน
ไม่หนูอาจจะได้
คือถ้ามันถ้ามัน
พี่เห็นดอกมันแล้ว
ไม่ถ้าสามเนี่ยเราไม่เปิดอ่ะให้คนที่ไม่ไม่เอาออกมากินนะ
จะไปไหนได้ล่ะกูอยู่ตรงนี้น่ะ
สี่
บอกแล้วว่าเลขเดียวกัน
สี่
สามดอกเฉย
ห้าคนละดอก
ห้าเหรอ
อุ้ยเดี๋ยว
คุณขอโทษ
เออ
เอาเมื่อเห็นไหมเมื่อกี้เมสี่ไม่ออกมาเห็นไหม
เอ้าก็พี่เธอนับสิแล้วเธอก็พี่แกบอกดอกเดียวกันดอกเดียวกันเธอ
เออ
พี่เดียวรอดแล้วเอาไงนัตโตะมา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 คุณบอย
ถ้าเว้นเป็นจริงมึงมึงคัดเฉพาะสามกับสี่เลย
อ่า
เออแล้วเป็นดอกเอา
มันจะได้มันลุ้นตรงบนดอก
เนี่ยนี่คือเจ๊
คนละหกใบแค่นั้นแหละ
ขยันซะด้วย
อ่ะทำไมเมย์กินกับอะไร
ทั้งหมดหกใบ
อืม
เมย์เมย์อย่าร้องไห้
คนคนไม่อยากกิน
เกมแกรักเมย์ไหมแกรักเมย์ไหมคนละครึ่งไง
ตาต่อไปตาต่อไปกินอะไรเบนให้เมย์สามคำก็พออ่ะสามคำลดจากหมดกล่องเป็นสามคำนะ
เมื่อกี้คุยของฟ้าตั้งเยอะ โอ้โอ้ไม่เยอะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามคำสามคำ
หนึ่ง
โหนี่เขาลดให้แล้ว ไม่ต้องคำไม่ต้อง
เจนมึงเป็นอะไร
อย่าร้องดิมันไม่ใช่ร้องไม่ร้องขนาดนั้น
โปร
มันไม่ร้องขนาดนั้น
โปรไบโอติก
ทำที่ไหนทำ
ให้โปรไบโอติกทำงาน
น้ำตาแตก อร่อยนะหมูน้ำตาแตกเลยสัส
เป็นของเลว
อร่อยจนน้ำตาไหล
เหลืออีกสองคำ
เมย์อ่ะเกมช่วยทั้งหน่อยอ่ะรักกัน
สรุป
ไหวปะ
เออเล่
เมย์เป็นเพื่อนกัน
เออเออกาแฟเริ่มได้กลิ่นแล้ว
เออใช่ไหม
เออนี
แสดงว่าได้แล้ว
่ เออเกมกินได้หมดแหละ
เออแล้วก็ให้มันหมดหมดไปเกมมันจะได้จบจบไปสักทีถ้าฟังก็กลัวไป
กินได้หมดแล้ว
คืนเลยไม่เกี่ยว คืนลงไปเลยคืนเลย
เอา
มันมันไม่ลง
คือไม่ใช่
มันลงไม่หมด
คือพี่เพียวอ่ะพี่เพียวหาจนกูไม่ลงอ่ะอมอยู่งั้นแหละคือตอนกูจะคืนกูก็รีดน้ำลายมาก่อน พี่เพียวก็ขำด้วยแหละ
ใช่นะกินเยอะเดี๋ยวนัตโตะไม่มีอะไรกินนะใจเย็น
พอแล้วงั้นกูเก็บไว้เก็บไว้พรุ่งนี้
มันมีสามกล่องอย่างเงี้ย
นี่ นี่สามกล้อง
ได้หมดแหละได้หมดแหละ
เมย์
โอ้ยเอากินเลย
เมย์
คำเดียวคำเดียวไม่เอาอันนี้อันนี้คือไม่ได้
ไม่ไม่เธอรูดแต่ข้างบนกัน
ๆดูแต่ข้างบน
รูดรูด
เอาลิ้นเอาลิ้นลูดออกมา
ไม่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 
ไอ้เมย์ก็
เบนทำไมเบนไม่ช่วยเราเลยอ่ะ
ช่วยแล้ว
โอ้โหกูกูกินไปกูคนเดียวเกือบครึ่งกล่อง
เบนบอก เบนเบนบอกเบนช่วยตั้งแต่ได้ไม่มีคิงคุมแล้วแหมอะไรคุมอะไรคุม
ดีเห็นไหมดี
แต่ว่าเจ๊เจ๊เอาอะไรใช่ไหมเจ๊
มัน มันเป็นไฟบังคับเพราะมันตักใส่ขนมปังเข้าไป
อ่ามัน
เออดี
มันจะกลืนไม่ได้
บังคับเคี้ยวอัน
แต่น้ำตาไหล
มันต้องเคี้ยวบังคับ
นี้บังคับเคี้ยว
มันรู้สึกที่จะ น้ำตาไหล
ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่เข้า
ทิชชู่ทิชชู่ก่อนทิชชู่ก่อนแล้วค่อยกินน้ำนะ
ตอนอันอันเมื่อกี้เมย์ก็ใส่ซอสด้วยใช่ไหม
ใช่
ใส่ใส่ซอสใส่อะไรนี่แหละถึงมันถึงอร่อย
ขนาดว่าใส่ไปแล้วเนี่ย
เอาเพียวๆไหมนะ กลัวโดนนี่กลัวโดน
แต่มีสามอันเลยนะ
อ่ะอย่างอย่างอย่างขอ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 เปลี่ยนขอเปลี่ยนนี่อีกทีหนึ่ง
อืม
กติกา
ตาเดียวแต่ไม่ไม่ไม่
กินเหล้า